ถ้าอยากสวยต้องมี3อิน อินเทรน อิน love อินโนเซนต์ อินเทรนรู้จักดูแลตัวเองไม่แต่ไม่ต้องไปหวือหวาอะไรมากมาย คนที่กำลังมีความรักพูดจาไพเราะมากเวลาพูดกับพ่อกับแม่ตะคอกเอาตะคอกเอา เวลาพูดกับผู้บ่าวตัวเองเหรอ ตัวเองไม่เข้าใจเขาเลย ถอน โอ้ประสบอุบัติเหตุทางอากาศ อย่างนี้ก็เรียกว่าประสบอุบัติเหตุทางอากาศอาจารย์ฆาตกรรมตมาเปล่าเนี่ยฆาตกรรมซ่อนเงื่อนนะเนี่ย เคยมีครั้งหนึ่ง พอโทรศัพท์หลวงตาเนี่ยถ้าเสียงดังขึ้นส่วนมากที่โทรมาสับเปลอ โทรมานิมนต์ไปเทศ แต่ถ้ามีเสียงผู้หญิงเข้ามาละอันนี้โทรผิดแน่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง กำลังเคลิ้มหลับโทรศัพท์ก็ดังขึ้น หลวงตาก็รับสายเพราะง่วงมั้ง ฮัลโหลสวัสดีครับ ตัวเองนอนนี่ยังอ่ะ เสียงนี้ไม่เคยปรากฏการมาก่อน เขาถามเนี่ยตัวเองนอนนี่ยังอ่ะ นอนแล้วแต่ยังไม่หลับ คิดอะไรอยู่เปล่า หลวงตาก็บอกคิดถึงตัวเองนั่นแหละ กว่าจะรู้ว่ามันโทรผิดหลวงตาก็พูดได้หลายนาที ได้คุยกับสาวๆเฉพาะตอนที่เขาโทรผิด คนมีความรักเนี่ยจงใช้ความรักให้เป็นประโยชน์ อย่าใช้ความรักไปสู่ตัณหาราคะ ใช้ความรักเป็นประโยชน์ไงเมื่อมึงจบปริญญาตรีได้กูจะเรียนให้จบอย่างมึงได้ เขาจบระดับไหนเราต้องตามไป ไม่งั้นมันจะเป็นช่องว่าง ผู้หญิงคนหนึ่งเรียนปริญญาตรีแต่ผู้ชายม.3 มันเป็นไปไม่ได้อะ ก็มีลูกศิษย์หลวงตาคนหนึ่งรักผู้หญิงมาก ตัวเองจบม.3 ผู้หญิงจบม.6 เขาจะต่อราชภัฏที่สุรินทร์ หลวงตาก็บอกเฮ้ยมึงเรียนให้ทันนะ เรียนกศน.เลย เรียนกศน.ม.4 เสร็จแล้วเอาใบสมัครกศน.ม.4 ไปเรียนต่อรามเลย4 ปีจบปริญญาตรีเท่าเทียมกัน โอ้ยไม่สนหลวงตาเขารักผม เขารักผมหลวงตาไม่มีปัญหา หลวงตาจะจำไว้อย่ามาปรึกษานะ เปิดเทอมแค่นั้นเอง จากเบอร์089เป็นเบอร์0อะไรก็ไม่รู้โทรไปก็มีแต่ฝรั่งรับสาย Welcome to Back Service ฝรั่งรับสายแล้ว ปรากฏว่าผิดหวัง นี่คือช่องว่าง ใช้ความรักไม่เป็นประโยชน์ต้องใช้ความรักให้เป็นประโยชน์ไปสู่จุดหมายปลายทางเพื่อชัยชนะ ของการสำเร็จการศึกษาอย่างเขาให้ได้ ถ้าเราอยากเป็นนายช่างใหญ่เราต้องหาหนังสือเกี่ยวกับนายช่างมาอ่าน อยากเป็นผู้จัดการต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้จัดการ อยากจะเป็นผู้นำเขา leadership เราต้องหาหนังสือเกี่ยวกับผู้นำมาอ่านทำไงจึงได้เป็น CEO ได้ ไม่เหมือนหลานสาวหลวงตาโอ้ยหลานหลวงตาสวยมากน่ารัก ขาวสูง